ມາທຸກຄົນ ก้องก็อยากมืดแหน่เด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อฝนตกเด้อทุกคน อยากมาบอกให้ FC ที่ถามมาว่าสนใจครีมบำรุงผิวเด้อทุกคน หรือว่าครีมปับผิวไห้ขาวกระจ่างใส อันนี้เด้อทุกคน ที่สาใช้เซตนี้เด้อทุกคน ใช้ครีมตัวนี้ แล้วกะบวกด้วยกันแดดเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่สนใจเนาะทุกคน สาจะบอกเด้อว่ารูปโปรไฟล์ของสา สามารถเข้าไปทักทางนั้นได้เลย หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรตัวนี้เด้อทุกคน ก็สามารถโทรมาหาสาได้เด้อทุกคน ผู้ใดที่ต้องการ ผู้ใดที่อยากขาว อยากปรับเปลี่ยนผิวของเจ้าของเด้อทุกคน ผู้ใดที่ผิวดำแดด ดำด้าน ดำกรรมพันธุ์ ดำแบบดำมาแต่พ่อแต่แม่เนาะทุกคน หรือว่าเอิ้นรวมแล้วกะเป็นดำกรรมพันธุ์เด้อทุกคนเด้อ สาจะแนะนำเซตตัวนี้ ตอบโจทย์เห็นผลเด้อทุกคน ปกติสาเป็นคนบ่ได้ขาวเด้อทุกคน แต่ว่าก้องเป็นหยังจั่งมืด ฝนตกเด้อทุกคนเด้อ ฝนตก มื้อนี้ฝนตกแฮง สาบอกว่าเซตนี้ตอบโจทย์ เห็นผลแน่นอนเด้อทุกคน ผู้ใดที่ต้องการหรือว่าอยากได้ก็สามารถเบอร์โทร แล้วกะรูปโปรไฟล์เด้อทุกคน เข้าไปติดตาม แล้วกะเข้าไปทักมาทางบ้านสาได้เด้อทุกคนเด้อ